ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่7ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก980 040ครับเลขล่างก็ออก00เนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดวันพุธนี่ก็ระวังไว้ได้อพี่น้องเด้อเลขเป่า นะครับเริ่มมาอีกแล้ว00เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับงวดวันจันทร์ที่7ตุลาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด0กับ8พี่น้อง0กับ8กับมา0นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง05 06 07ครับออก40นะครับ แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่นะพี่น้องเนาะ0นะครับ เอางวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็ถือว่าบ่หลายหางพี่น้องให้มาหน่อยหาง ก็เก่า นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ชัดบ่พี่น้อง วันพุธ ที่9ครับ ลาวพัฒนา เซียนหยวน ครับ บนล่างวิ่งลูด ครับแต่เบิ่งในโทรศัพท์กัน บนล่างวิ่งลูด 3 กับ 9พี่น้อง ครับ3 กับ 9อาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งจับคู่เลยพี่น้อง 1 1 9 9มาเป่าแล้วพี่น้องบ้านนี้ 04 34 35 39 93มานำกันบ่พี่น้อง ครับวันนี้อาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วเฮามักตัวใดกับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีเป่ามาแล้วพี่น้อง1199นะครับ ครับลาววันพุธพี่น้อง ครับวิ่ง3กับ9พี่น้อง 11 99 04 34 35 39ครับ6ตัว6หางพี่น้อง ครับถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ให้มาหน่อยหาง เอาหน่อยหางก็ค่อยเข้าค่อยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่9ตุลาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด3กับ9ครับจับคู่11 99 04 34 35 39เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญได้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม